คะอ่ะก็เตรียมตัวกันเต็มที่นะครับ แล้วก็สุดสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์นี้อย่าลืมเตรียมตัวไปสนุกกันเต็มที่กับ Cassette Festival Concert ต้องพูดว่าน่าจะถือว่าซ้อม
<chuckles>
ซ้อมเสร็จแล้วไหมอ้อมเหลือแค่ซ้อมใหญ่คือซ้อมจริงคือคืนนี้แล้วหรือเปล่า
วันเนี้ย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คืนนี้จะซ้อมกันแบบแบบเต็มแบบเต็มทั้งหมดน่ะ
อือหือเรียกว่า dress rehearsal ไหมวันนี้
ประกอบร่างกันเสร็จแล้วอ่ะก็เหลือเข้า ใช่ค่ะ
อืมอืมก็คือวันนี้เสื้อผ้าหน้าผมจะเต็ม
วันวันนี้เต็มทุกอย่างวันนี้แบบเต็มไปหมดเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยต้องไปตัดผมเนี่ย
อืมเธอจะทำผมทรงไหนเธอคิดหรือยัง
ไม่
สองรอบเหมือนเหมือนกันหรือเปล่า
คิดคิดแล้ว ไม่ใส่วิก
อืม
ผมจริง ฉันไม่ได้ปล่อยผมจริง
อืมโอเค
มานานมาก
อืมอืม
ผมจริงจ้ะ
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาหัวอ้อมจะแบบเป็นแบบ skinhead ใช่ไหมคะ อ้อมก็ใส่วิกของอ้อมไปเวลาอ้อมอยากแบบย้อนอดีต
ค่ะ
อันนี้ก็ผมจริงจ้ะอุตส่าห์เลี้ยง
โอเคเดี๋ยวจะรอดูนะจ๊ะอย่าลืมนะฮะวันเสาร์ขยับเป็นสองทุ่มนะวันอาทิตย์
เดี๋ยววัน เธอเธอไปรอบวันไหน
ฉันไปวันอาทิตย์ฉันไปวันอาทิตย์
เธอเอาเอาแน่กับฉันไม่ได้นะ ผมอาจจะเปลี่ยน
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงแต่ฉันฉันก็จะบอกเธอแต่ฉันไปวันอาทิตย์แน่นอนวันเสาร์ไม่อยู่เออ
โอเค
ก็ก็อย่าลืมติดขนตายาวๆให้เห็นชัดๆนะ
ได้ ตรวจ ได้ เรื่องติดขนตาไม่แพ้ใครค่ะ เรื่องติดขนตาไม่เคยแพ้
<laughs>
<chuckles> ก็ติดบ้างในบางโอกาส แต่จะต้องบอกคุณผู้ฟังเอาไว้นิดนึงนะคะสำหรับใครที่จะไปดูคอนเสิร์ตนี้นะคะ เราจะอยู่กันในก่อนสถานการณ์ของวันที่หนึ่งตุลาก่อนที่เขาจะมีการแบบผ่อนแบบเปลี่ยนมาตรการอะเราก็เลยยังเป็นเรื่องของการขอให้มีการตรวจ
อืม
เอ ที เค ไปก่อนนะคะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนที่จะเริ่มคอนเสิร์ต
ครับ อืม
แต่ถ้าเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ จะเป็น สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ส่วนใครที่ไม่สะดวกตรวจไปเอง ที่งานมีบริการและมีค่าใช้จ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย อะไรทำไมต้องตรวจ ยังไม่หนึ่ง ยังไม่หนึ่งตุลาค่ะ รออีกนิดนึง ถ้าดูคอนเสิร์ตหลังหนึ่งตุลาอาจจะไม่ต้องก็ได้ใช่ไหม เพราะว่าหนึ่งตุลามัน